ก่อน
ยังไม่เข้าเรื่องเลยนะครับ
ยาย
มาเดี๋ยวก่อนให้ยาย
ภาษาลิเกเขาเรียกออกแหก
อ่ะ
ให้เรื่องก่อนนะครับเนี่ย
เอออุ้ยอ่ะ
แต่ละคนขึ้นมาเขาจะมีวาทะโชว์
ถ้าเกิดให้เรื่อง
ก็มีคำเด็ด
ไม่ให้เซ็ง
อืม
ครับจบข่าว
ขึ้นไปข้างนี้สงสาร
พี่น้องครับ
จ๋าจ้ายัง
ขออนุญาตนิดหนึ่ง
จ๋าจ้ายัง โอ้โห
พูดชัดเขาพูดชัด
รัฐธรรมนูญ
เขาเป็นเด็กที่พูดชัดไง
ปี 50 มีทั้งสิ้น 300
นี่ไง เนี่ย
หมานี้
ลูกใครอ่ะ
หมวดที่1หมวดที่2
บอกถ้าไม่พูดหมาไม่กินนม
25 มาตรา
หยิบให้หน่อยหยิบให้
ชัด
หลังจากนั้นเป็นหมวดต่อไป
หน่อย
เห็นกล้องแล้ว
มาตราที่ 300
ของชอบเห็นกล้องแล้ว
ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานไหนไหนยิ้มหวานทำไง
ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อน
ไขรัฐธรรมนูญปี
ยิ้มหวานแล้ว
50โดยมาตรา
นะ
เออ
ปี
ยิ้มยิ้มหวานยิ้มใหญ่
เขาคงหมวดที่ 1 หมวดที่ 2ไว้
โต๊ะอันนี้มัน ยุ่งจริง
เรียนพูดเสร็จเลย
25 มาตรา เหมือนกันนะครับกับรัฐธรรมนูญปี 40 เหมือนกัน
ขึ้นทำไมลูก
ไม่รู้ต้องย้ายของพออันนี้
เด๊ะเลย เพียงแต่มาตราที่ 5
ขึ้นไปรื้อก็ย้าย
ท้าย
ดูว่าไหนรื้อก็ย้าย
พระพุทธศาสนา
เดี๋ยวก่อนแม่หาตะแกรงมาจ้ะ จะได้สบาย
เอ๊ะเล่นอะไรดีนะ
หลังจากนั้นมาตรา
เขามาเลือกแม่เขาเลือกของเล่น
26 ถึงมาตรา 309
เอ๊ะเล่นอะไรดีนะ
เขาเลือกก่อน
เอ๊ะเล่นอะไรดีนะ
เหมือนจะไปซื้อของเลยเนี่ย
เล่นอะไรดีนะ
มาใส่แทนอย่างนี้เขาเรียกว่าปรับปรุงแก้ไขใช่หรือไม่
เล่นอะไรดีนะ
บัตรเยอะ
เอ๊ะเล่นอะไรดีนะ
ถ้าเผื่อไม่ใช่ มันก็คือลบ
เอ๊ะ
เลือกเลย
ฉีกรัฐธรรมนูญ
เอ๊ะ
เอ๊ะเอาอะไรดีนะเลยอ๋อสบาย
เออเลือก
เลือกไงว่าเอ๊ะเล่นอะไรดีนะ
เอ๊ะ
ใช่หรือเปล่า ปู่จันทร์เขาเรียกว่า
ร้อนนะลูกไม่หมุนนะ
ถ้าเผื่อใครกบฏเนี่ยสมัยก่อนเขาก็บอกว่าเอาไป
คงกิดไม่หมุนนะลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนสิ
หัวเท่าไหร่ ตอนนี้ตกไปแค่10 หัวโคตรไหม ก็ไปขวดปี
ช่วยยายเก็บแล้ว
โคตรเจ้าสักราชทั้งหลายแหล่เหลือ
คงกิดช่วยยายเก็บแล้ว
เอาเก็บใส่ลูกเก็บใส่
คงกิดช่วยยาย
นี่นี่เอาใส่นี่
แต่คงกิดแล้วเก่งช่วยยายเก็บของ
ไอ้หอเก่งจังเก่งจังอึ๊บ
เก็บของเช็ดโต๊ะเก็บ
อึ๊บ
ประทานโทษ
ของที่
อึ๊บ
ครับผมไม่
โต๊ะเอาแล้ว
อึ๊บ
กล้าที่จะกล่าวคำหยาบจริงๆนะครับกราบขออภัยครับเอี้ยบริสุทธิ์จริงๆ
เอียวเลย
มันไม่อยู่ด้วยนะ
เอี้ยไม่เอี้ย
พี่น้องครับ ฟังกลับมาตรงนี้เสร็จเรียบร้อยก็แสดงว่าเขาจะฉีก
แล้ว เที่ยวนี้ไม่มีงิ้ว
ยังมันยังไม่ยาวมาไง
รัฐธรรมนูญเดิมทิ้งเพื่ออะไรครับ
ก่อนที่จะเลือก
เพื่อตนเองและพวกพ้อง
ครั้งที่แล้ว